ในที่สุดแล้วศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับ ได้มีการสืบพยานนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการรักษาตัวชั้น 14 ของโรงพยาบาลตำรวจของคุณทักษิณชินวัตรนะครับเป็นครั้งที่ 7 ครั้งสุดท้าย วันนี้นะครับ อาจารย์วิษณุเครืองามครับ สมัยก่อนนั้นท่านก็ดำรงตำแหน่งรักษาการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและก็เป็นรองนายกล่ะครับ ท่านก็ เป็นทางด้านฝ่ายจำเลยครับ ซึ่งมาเป็นพยานของฝ่ายจำเลยวันนี้ครับได้มาให้การ กับทางด้านศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ที่มีการนัดไต่สวนคดีที่ว่านี้เป็นโจทก์ก็คือมีทางปปช. รวมทั้งนะครับเรื่องของทางเจ้าหน้าที่ ของหน่วยของบ้านของเราเนี่ยครับ เรื่องของการไต่สวนที่ว่านี้ถือว่าเป็นนัดที่ 7 นัดสุดท้ายแล้วครับ นี่นะพยานอาจารย์วิษณุนะครับก็ได้รายงานตั้งแต่คุณทักษิณชินวัตรนะครับก็คือว่าเดินทางกลับมาประเทศไทยเมื่อ 22 สิงหาคมที่ผ่านมาปี 66 นะครับ นี่นะแล้วตอนนั้นก็ได้ดูนะครับว่าคุณทักษิณนั้นก็มีโรคประจำตัวด้วยครับ นี่นะเรื่องของความปลอดภัยก็เป็นที่หนึ่งด้วยรวมทั้งเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีเพราะฉะนั้นศัตรูต้องเยอะครับ นี่นะรวมทั้งเรื่องโรคภัยไข้เจ็บที่ว่านี้เนี่ยนะการรักษาตัวนะคุณทักษิณก็เคยร้องขอนะครับไปรักษาที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งแถวแถวพระราม 9แต่อาจารย์วิษณุตอนนั้นบอกว่าไม่เห็นด้วยนะครับเพราะว่าอะไรครับต้องรักษาที่โรงพยาบาลรัฐเท่านั้นเองนะครับเนื่องจากว่าเหตุผลก็คือว่า3ประเด็นอย่างที่ผมบอกไปในที่สุดแล้วอาจารย์วิษณุก็บอกว่าหลังจากนั้นก็ไม่ได้ทราบก็ไม่ได้พบคุณทักษิณจนกระทั่งนะครับมาพบอีกครั้งเดียวนี่นะเมื่อ ประมาณสักกลางปีที่ผ่านมาเท่านั้นเองครับเพราะฉะนั้นศาลก็ได้พิจารณาแล้วครั้งสุดท้ายแล้วก็จะนัดชี้ตัดสินเลยครับสุดท้ายคือ 9 กันยายนในเวลา 10 นาฬิกาครับ
แต่ตอนนั้นคุณทักษิณดูป่วยมากเลยเนาะ
ครับ ครับ
แต่ตอนนี้ไม่ป่วยแล้วนะคะ
จันทร์ถึงศุกร์บ่าย3ช่อง9โมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลาย รวมอยู่มากมาย